สวัสดีครับท่านผู้บริหารทุกท่าน วันนี้ผมจะมาแชร์ในเรื่องของการวิเคราะห์ออกแบบทำแผนงานในการพัฒนาบุคลากรในองค์กรนะครับ โจทย์ที่ทุกองค์กรต้องการก็คือต้องการทำให้บุคลากรในองค์กรมีศักยภาพที่เพิ่มขึ้น เพื่อส่งเสริมตอบโจทย์การเติบโตของบริษัท และก็สอดคล้องกับการเติบโตของพนักงาน ซึ่งสรุปหลักง่ายๆคือ พนักงานจะทำผลงานได้ก็ต้องทำงานตามจ็อบที่ได้รับมอบหมายเป็น จะทำงานตามจ็อบได้ก็ต้องมีความรู้ความสามารถที่ตอบโจทย์จ็อบนั้นๆ ซึ่งความสามารถนี้เองเป็นสิ่งที่เราจะนำมาวิเคราะห์ออกแบบในการพัฒนา ซึ่งในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาบุคลากรนะครับ มันก็จะมีการประเมินอยู่ สี่ ส่วน ส่วนแรกก็คือการประเมินผลงานประจำปีที่เราทำอยู่กันเป็นประจำ ส่วนที่สองคือการประเมินจ็อบหรือหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย พนักงานคนนั้นทำได้หรือไม่ได้ในแต่ละหน้าที่ ทำได้ดีในระดับไหน ส่วนอันต่อไปก็คือในส่วนของความรู้ความสามารถที่จำเป็นต้องใช้ในการทำหน้าที่นั้นๆ อันที่สี่คือเรื่องของการประเมินฝึกอบรมต่างๆ ที่เราคุ้นเคยกัน ส่วนการนำผลการพัฒนาแต่ละส่วนไปใช้ในการบริหารจัดการนั้น ท่านสามารถดูได้จากตารางนะครับ ซึ่งการประเมินแต่ละส่วนนั้นเหมาะกับการนำไปใช้ประโยชน์ในแต่ละแบบในแต่ละวัตถุประสงค์ที่ต่างกัน ทีนี้เรามาดูในส่วนของการสรุปขั้นตอนการทำ Development Plan คร่าวๆนะครับ ผมขออนุญาตสรุปเป็นหัวข้อ แล้วก็จะนำสู่ตัวอย่างในขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนการทำ Development Plan ที่สรุปมาคร่าวๆมี สิบ ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง คือการวิเคราะห์กำหนด Competency ตาม Job ที่ได้รับมอบหมาย อันที่สอง คือสรุปวิธีการและเกณฑ์ในการประเมิน Competency รวมถึงวิธีการพัฒนาที่เหมาะสมของ Competency แต่ละรายการ อันที่สาม คือการกำหนดลำดับหรือ Roadmap ของ Competency และระดับความจำเป็นความสำคัญของ Competency แต่ละรายการ อันที่สี่ คือทำเป็น Skill Matrix อันที่ห้า คือการประเมิน Competency ก่อนการพัฒนา อันที่หก คือการจัดทำโปรแกรมและทำแผนการพัฒนาขององค์กรของหน่วยงาน และแผนการพัฒนารายบุคคล ขั้นตอนที่เจ็ด คือการจัดรายชื่อผู้ที่ต้องได้รับการพัฒนาตามโปรแกรมต่างๆที่ออกแบบ ขั้นตอนที่แปด คือบันทึกการดำเนินการพัฒนา ขั้นตอนที่เก้า คือการประเมินผลการพัฒนาตาม Competency แต่ละรายการ ขั้นตอนที่สิบ คือการประเมินความสามารถในการทำงานตามจ็อบต่างๆ ที่ได้รับมอบหมาย ในทางปฏิบัตินั้น การประเมิน Job และ Competency องค์กรสามารถทำการประเมินได้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกๆ เพื่อที่จะสามารถนำมาเป็นโจทย์ในการพัฒนาได้อย่างถูกต้องตรงประเด็นมากที่สุด องค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้องค์กรสามารถวิเคราะห์ออกแบบกระบวนการในการพัฒนาได้นั้นนะครับ องค์กรต้องมีความรู้ความเข้าใจอย่างชัดเจนในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรที่เหมาะสม เพราะ Competency แต่ละเรื่องใช้วิธีการที่เหมาะสมที่ต่างกัน วิธีการที่ได้ผลไม่เหมือนกัน และถ้าเจาะลึกลงไปก็คือต่างกันด้วยในแต่ละบุคคลนะครับ ในขั้นตอนต่อไปผมขออนุญาตแชร์ในเรื่องของวิธีการและเครื่องมือในการวิเคราะห์ออกแบบ และทำแผนพัฒนาบุคลากรในองค์กรนะครับ ในส่วนแรกนะครับหลังจากที่องค์กรของเรานะครับมีการกำหนดจ็อบต่างๆให้พนักงานแต่ละแผนกเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งสำคัญก็คือขั้นตอนแรกคือต้องมีการวิเคราะห์ออกแบบความสามารถที่จำเป็นต้องใช้ในแต่ละหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย และควรจะมีการระบุนะครับว่า Competency นั้นเป็นประเภทไหน เป็นประเภท Functional Competency Managerial Competency และควรจะมีการวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับว่าความสามารถแต่ละรายการนั้น ถ้าจะต้องประเมินความสามารถนั้นใช้วิธีการใดเหมาะสม และใน Competency แต่ละรายการนั้นนะครับ ก็ควรจะมีการระบุเบื้องต้นว่าใช้วิธีการใดในการพัฒนาจึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด หลังจากที่เราได้รายการ Competency ของแต่ละตำแหน่งแล้วนั้นนะครับ ก็ควรจะมีการจัดเรียงลำดับก่อนหลังในการพัฒนา Competency ของแต่ละตำแหน่ง ว่าถ้าต้องทำแผนพัฒนาเรื่องใดต้องได้รับการพัฒนาก่อน ซึ่งแนวทางในการวิเคราะห์นั้นก็คือ หนึ่ง วิเคราะห์จากลำดับหน้าที่ที่เขาต้องดำเนินการในองค์กร และความสอดคล้องต่อเนื่องของ Competency แต่ละรายการ เพราะว่าบาง Competency นั้นจำเป็นต้องมี Competency อื่นๆก่อน จึงจะสามารถพัฒนา Competency ที่ต้องการนั้นได้นะครับ และใน Competency แต่ละรายการนั้นนะครับ ควรจะมีการจัดกลุ่มความสำคัญ ว่า Competency ใดเป็นเรื่องที่จำเป็นมากนะครับ แบ่งเป็นกลุ่ม Need กลุ่ม Want กลุ่ม Should นะครับ เพื่อให้เราสามารถจัดเรียงความสำคัญในกรณีที่องค์กรไม่ได้มีกำลังหรือมีความพร้อมในการพัฒนาทุกเรื่องได้ทั้งหมด หลังจากที่องค์กรได้กำหนด Roadmap และกำหนดความสำคัญของ Competency แต่ละส่วนเรียบร้อยแล้วนั้นนะครับ เราก็จะสามารถทำข้อมูลในเชิงของ Competency Matrix ซึ่งจะทำให้เราเห็นภาพรวมได้ชัดเจนนะครับว่าในหน่วยงานต่างๆ หรือในองค์กรก็ตามนะครับจำเป็นต้องมี Competency เรื่องใดบ้าง ตำแหน่งงานใดบ้างที่ต้องมี Competency นั้นๆอยู่ และหลังจากที่มีข้อมูลเบื้องต้นที่เกี่ยวข้องกับ Competency ของรายตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนั้นนะครับ องค์กรควรจะมีการประเมิน Competency ตามรายการต่างๆเหล่านั้นในเบื้องต้นก่อนการพัฒนา เพื่อให้เราทราบนะครับว่าพนักงานแต่ละคนใน Competency แต่ละข้อที่เขาจำเป็นต้องมี เขามีความสามารถในเรื่องนั้นๆเป็นอย่างไร อยู่ในระดับดีเยี่ยม อยู่ในระดับที่ต้องพัฒนา หรือยังไม่มีความรู้ความสามารถนั้น ซึ่งเกณฑ์และวิธีการประเมินนั้นก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของแต่ละองค์กรนะครับ หลังจากที่เรามีการประเมิน Competency เบื้องต้นเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลต่างๆเหล่านั้นคือข้อมูลต้นทางที่จะทำให้เราสามารถคัดเลือกผู้เกี่ยวข้องในการพัฒนาได้อย่างเหมาะสม ว่าบุคลากรคนไหนจำเป็นต้องพัฒนา Competency เรื่องอะไร ซึ่งในขั้นตอนต่อไปนั้นก็จะเป็นเรื่องของการออกแบบวิธีการรูปแบบการพัฒนา ในส่วนของการออกแบบโปรแกรมการพัฒนานั้นนะครับ ก็จะออกแบบให้สอดคล้องกับ Competency ที่จำเป็นสำคัญในองค์กรนะครับ ซึ่งหากเรามีการประเมินข้อมูล Competency ต่างๆ ตามลำดับขั้นตอนแล้วนั้น เราก็จะสามารถสรุปได้ชัดเจนครับว่า Competency เรื่องไหน มีคนที่เกี่ยวข้องกี่คน และมีคนที่จำเป็นต้องพัฒนา Competency เรื่องนั้นๆ กี่คนนะครับ ซึ่งในทางปฏิบัติเราไม่สามารถกำหนดโปรแกรมการพัฒนาให้ตอบโจทย์ Competency ทุกรายการได้ครอบคลุมทั้งหมด และในทางปฏิบัตินะครับ โปรแกรมการพัฒนาหนึ่งโปรแกรมอาจจะตอบโจทย์ได้หลายๆ Competency ดังนั้นทาง HR เองก็ต้องมีการวิเคราะห์และสรุปกรุ๊ปรวมนะครับว่าเราจะใช้โปรแกรมไหนเพื่อตอบโจทย์ Competency เรื่องใดได้บ้าง โปรแกรมลักษณะไหนตอบโจทย์ Competency ได้หลาย ๆ เรื่องพร้อมกัน ก็จะถือว่าเป็นโปรแกรมที่สร้างความคุ้มค่ามีประสิทธิภาพให้กับองค์กรนะครับ ซึ่งในส่วนของโปรแกรมการพัฒนานั้นนะครับ ก็จะมีวิธีการพัฒนาที่หลากหลายต่างกันไป อย่างเช่น บางเรื่องต้องใช้การ training บางเรื่องต้องใช้การ โอ เจ ที บางเรื่องต้องใช้ Consult บางเรื่องต้องเป็น Coaching บางเรื่องต้องเป็น Self Learning บางเรื่องก็จะเป็น Job Assignment บางเรื่องก็จะเป็นการ training ที่ส่งไปภายนอกองค์กร หลังจากที่เรากำหนดแผนการพัฒนาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ควรจะมีการกำหนดรายละเอียดนะครับ ว่าในการพัฒนานั้นนะครับเป็นประเภทไหนนะครับ ช่วงเวลาในการพัฒนาคือเริ่มเมื่อไหร่นะครับ เสร็จสิ้นเมื่อไหร่จำนวนวันในการที่ใช้พัฒนาจริงๆในช่วงนั้นเนี่ยใช้กี่วันนะครับ และก็มีในเรื่องของงบประมาณต่างๆที่เกี่ยวข้อง และก็เชื่อมโยงข้อมูลครับว่าในการพัฒนาแต่ละโปรแกรมนั้นนะครับ มีรายละเอียดเป็นอย่างไร ส่วนในรูปแบบของรายละเอียดก็ขึ้นอยู่กับองค์กรครับ ว่าจะเป็นเรื่องของ outline หลักสูตร เป็นเรื่องของแผนของโปรแกรมหรือข้อมูลอื่นๆที่โปรแกรมต้องการจะเชื่อมโยง หลังจากที่เราได้ออกแบบโปรแกรมการพัฒนาต่างๆแล้วนั้นนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนของการกำหนดรายชื่อของผู้เกี่ยวข้องหรือผู้ที่ต้องรับการพัฒนา ซึ่งในเรื่องของรายชื่อผู้ที่ต้องได้รับการพัฒนานั้น ก็จะเป็นข้อมูลที่เกิดจากการที่เราได้มีการประเมินเบื้องต้นนะครับ ว่าในแต่ละโปรแกรมนั้น ใครบ้างที่ต้องได้รับการพัฒนาในโปรแกรมต่างๆเหล่านั้นนะครับ และหากองค์กรต้องการเพิ่มผู้รับการพัฒนาเพิ่มเติมนอกเหนือจากผู้ที่จำเป็นต้องพัฒนาแล้วก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมขององค์กรครับว่าตำแหน่งงานลักษณะใดบ้างที่ควรจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆ หลังจากที่องค์กรกำหนดโปรแกรมพัฒนากำหนดผู้เกี่ยวข้องในการพัฒนาเรียบร้อยแล้วนะครับ HR เองก็ควรจะจัดทำเป็น IDP หรือ Individual Development Plan ของแต่ละบุคคลนะครับ ซึ่งแต่ละคนนะครับควรจะต้องได้รับรู้รับทราบว่าเขาถูกวางแผนในการพัฒนาจากองค์กรไว้อย่างไร เขาต้องเข้าโปรแกรมไหนบ้าง ข้อมูลเบื้องต้นหรือรายละเอียดของแต่ละโปรแกรมเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งในพนักงานแต่ละคนที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ควรจะเข้าถึงข้อมูลนี้และสามารถนำข้อมูลนี้ไปเตรียมการเพื่อรับการพัฒนาในขั้นตอนต่อไป หลังจากที่เราทำแผนการพัฒนาขององค์กรของหน่วยงานและรายบุคคลเรียบร้อยแล้วนะครับ กระบวนการหลังจากนั้นคือการดำเนินการการพัฒนาตามแผน ซึ่งในการดำเนินการการพัฒนาตามแผนนั้นนะครับ องค์กรเองก็ควรจะต้องมีการ record ข้อมูลของการพัฒนานะครับ ว่าในโปรแกรมต่างๆนั้นที่เราได้วางแผนไว้นะครับดำเนินการถึงขั้นตอนไหน ในแต่ละเรื่องนั้นบุคลากรแต่ละคนได้ผ่านการพัฒนาไปหรือยังนะครับ ใครที่เข้าพัฒนาเรียบร้อยแล้ว ใครที่ยังไม่ได้เข้า ใครที่อยู่ระหว่างการพัฒนาหรือใครที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ และหากองค์กรใดนะครับ มีการประเมินต่างๆเพิ่มเติมนะครับ จะใส่ข้อมูลในเรื่องของคะแนนต่างๆที่เกี่ยวข้องก็ขึ้นอยู่กับองค์กรจะบริหารจัดการข้อมูลตามความพร้อมความเหมาะสมของแต่ละองค์กรต่อไปซึ่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลสำคัญที่ทำให้ HR บริหารจัดการติดตามการพัฒนาของคนในองค์กรได้นะครับ ซึ่งหลังจากที่มีการบันทึกข้อมูลการพัฒนาแล้วนะครับ ตามที่เรียนไว้ก็คือองค์กรก็ควรจะมีการกลับไปประเมินในเรื่องของ Competency แต่ละเรื่องนะครับ ว่า Competency ต่างๆเหล่านั้นผู้ที่เกี่ยวข้องหลังการพัฒนาและได้นำการพัฒนาไปใช้ในการทำงานในระดับหนึ่งแล้วนะครับ Competency ต่างๆเหล่านั้นเป็นอย่างไร มีความสามารถในเรื่องต่างๆเหล่านั้นที่เกี่ยวข้องดีขึ้นหรือไม่นะครับ ซึ่งหลังจากที่เราผ่านกระบวนการการพัฒนาต่างๆแล้วนะครับ องค์กรก็ควรจะทำเป็นแดชบอร์ดนะครับ เพื่อรายงานสถานะต่างๆของพนักงาน ว่าพนักงานแต่ละคนนั้นนะครับ มีส่วนของ job ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดกี่รายการนะฮะ มีการประเมินไปแล้วเท่าไหร่ ผ่านหรือไม่ผ่านเป็นอย่างไร ในเรื่องของความสามารถนะครับ Competency พนักงานคนนั้นมี Competency ที่ต้องเกี่ยวข้อง มี Competency ที่จำเป็นต้องมีกี่เรื่อง ประเมินไปแล้วกี่เรื่อง ผ่านหรือไม่ผ่านกี่เรื่องอย่างไร และพนักงานคนนั้นๆนะครับ แต่ละคนมีโปรแกรมที่ต้องเข้ารับการพัฒนากี่โปรแกรม ดำเนินการอยู่กี่โปรแกรม หรือเสร็จสิ้นแล้วกี่โปรแกรม หรือยังอยู่ในแผนกี่โปรแกรม อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลสำคัญนะครับ ที่ทำให้ ได้เห็น status และรายละเอียดของการพัฒนาบุคลากรในองค์กร ว่าพนักงานแต่ละคนในองค์กรมีเรื่องของหน้าที่เรื่องของความสามารถเรื่องของโปรแกรมการพัฒนาเป็นอย่างไร และท้ายสุดนะครับ ตามที่ผมได้เรียนแต่แรกนะครับ ว่าสิ่งที่องค์กรต้องการนั้นคือผลงานของพนักงาน แต่การที่พนักงานจะทำผลงานได้ดีนั้นนะครับ สิ่งที่จำเป็นต้องติดตามบริหารจัดการคือความสามารถในการทำงานในแต่ละหน้าที่ของพนักงาน ซึ่งหากเรามาดูภาพรวมทั้งหมดนะครับของพนักงานในแต่ละหน่วยงานนะครับ เราก็ควรจะมีการประเมินการทำงานของเขาได้ในแต่ละฟังก์ชันนะครับว่าในแต่ละฟังก์ชันนั้นพนักงานคนนั้นๆที่มีหน้าที่รับผิดชอบในหลายๆรายการแต่ละหน้าที่นั้นนะครับ เขามีผลการประเมินของการทำหน้าที่เป็นอย่างไร ซึ่งผู้บริหารจัดการในเรื่องนี้นะครับ ควรจะมีข้อมูล การประเมินจ็อบของแต่ละคนนะครับว่าพนักงานในตำแหน่งต่างๆมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบกี่เรื่อง ประเมินออกมาแล้วนะครับ อยู่ในระดับที่ยอดเยี่ยมกี่เรื่อง ระดับดีกี่เรื่อง ระดับที่ผ่านเกณฑ์กี่เรื่อง หรือระดับที่ต้องปรับปรุงหรือไม่ผ่านกี่เรื่องนะครับ ซึ่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้จะเป็นข้อมูลสำคัญในการนำไปบริหารจัดการ เพื่อที่จะพัฒนา บุคลากรคนนั้นๆ ให้สามารถทำงานตามรายการที่ได้รับมอบหมาย ได้ถูกต้องตรงประเด็นมากขึ้น และข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับ องค์กรยังสามารถนำไปใช้ในการประกอบการพิจารณาเรื่องผลตอบแทนต่างๆ หรือการปรับตำแหน่งต่างๆ ของพนักงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราสามารถนำข้อมูลต่างๆเหล่านี้ไปเทียบกับโครงสร้างของผลตอบแทนที่พนักงานได้ เทียบกับงานที่พนักงานสามารถทำได้ให้กับองค์กรว่าเขาทำเรื่องใดให้เราได้บ้าง เมื่อเทียบโครงสร้างผลตอบแทนกับความสามารถในการทำงานรายการต่างๆที่เขาทำให้เราแล้ว เราสามารถบอกได้ว่าคุ้มค่าหรือไม่ เราต้องพัฒนาเรื่องใดให้เขาเพิ่มเติม ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมกล่าวมาก็จะเป็นเรื่องของขั้นตอนวิธีการเครื่องมือและตัวอย่างในการวิเคราะห์ออกแบบและวางแผนการพัฒนาบุคลากร ไม่ว่าจะเป็นแผนการพัฒนาขององค์กรเอง หรือแผนการพัฒนาบุคลากรรายบุคคล เพื่อที่ช่วยให้องค์กรของเรามีระบบและกระบวนการพัฒนาบุคลากรที่มีประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อช่วยส่งเสริมให้บุคลากรในองค์กรสามารถทำงานขับเคลื่อนความสำเร็จขององค์กรได้ต่อไปครับ